รีบทำเอา ความตายไม่มีเครื่องหมายป้ายบอกนะว่าจะตายเวลาไหน นั่งอยู่ดีๆเขาตาย เห็นหน้ากันตอนเช้ามีชีวิตอยู่นั่น แต่จักจะอยู่ได้สักกี่วัน ตายกันไปเขากันไป เกิดมาอีกเขาจะมาภาวนาอีก ศาสนาใหม่ก็ พระเจ้าพระองค์ใหม่มาตรัสรู้ก็อันเก่าอีก ถ้าจะรอไปทำไม มันมียังไม่เต็ม ไม่เต็มก็รีบทำนะ ทำก็เหมือนครูบาอาจารย์เทศน์ธรรมะให้ฟังนั่นแหละ จะว่ายากก็เหมือนยากแต่ว่าง่ายก็เหมือนง่ายเป็นเช่นผมบางภูเขา มันก็ ยากสำหรับผู้กำลังน้อย มีกำลังมากก็ไม่ยาก แต่ต้องอาศัยความเพียรอีกนั่นแหละ ถ้ามีความเพียรได้ เป็นไปได้ เพียรรู้เพียรเห็น แล้วความเพียรจะเกิดขึ้น ทำอยู่เรื่อยๆ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะ ถ้ารู้จักหลัก ถ้าไม่รู้จักหลักมาบวชโกนหัวก็บวชเถอะ ทำไม่ได้ตำหนิอันนั้นตำหนิอันนี้ จริงๆแล้วไม่มีอะไรมาก ตำราอ่านมาก ก็ดี คลายความหลงได้ส่วนหยาบส่วนละเอียดคลายไม่ได้ ส่วนละเอียดจะละได้ที่เกิดขึ้นภายใน ทำสมาธิไปจิตสงบไป หายสงสัยไปเป็นระยะเป็นระยะ สมาธิในที่นี้มีสองอย่างนะ ความตั้งใจมั่นจะต่อเนื่องไปหาความสงบ ไม่จะรู้ว่าความสงบเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปถามใครก็รู้ ไม่ต้องศึกษามากก็รู้ การพุทธการก็เหมือนกันไม่มาก พระพุทธเจ้ารู้นิสัยของสัตว์ของสาวก แต่ไม่ได้อ่านอะไรมาก การบวชก็ไม่ยากไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ยาก นั่นเต็มแล้ว ถ้าได้ยินได้ฟังนิดหน่อยเองจิตถ้านอนตัวแล้ว มันนอนแล้ว การ รักษาจิตก็เหมือนกัน ทำให้จิตนอนตัว แต่เมื่อจิตไม่สงบ จะไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรหรอก สงบที่กว้างเหมือนกันนะคำว่าสงบสงบด้วยปัญญาอย่างหนึ่งนะ สงบด้วยสมถะอีกอย่างหนึ่ง สงบทางสมถะนี่ต้องอาศัย การบริกรรม ผู้มีนิสัยทางเจโตนี้ ผู้นั้นจะสงบง่าย ต้องรู้จักนิสัยตัวเองเลยนะ